พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกครับวันนี้มาตอบทุกประเด็นนะครับที่เกี่ยวกับประเก็นฝาสูบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะประเก็นฝาสูบนะครับบางท่านก็ทากาวบางท่านไม่ทากาวนะครับที่นี่นะครับผมจะมีคำแนะนำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สักนิดนึงนะครับเรื่องของประเก็นฝาสูบทั้งหมดเลยนะครับอ่านะครับประเก็นฝาสูบนะครับมันจะมีสองแบบอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะอ่าพื้นฐานเลยนะครับจะมีประเก็นอยู่สองแบบอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ ประเก็นแบบหนึ่งทากาวได้ประเก็นแบบหนึ่งทากาวไม่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าแบบไหนทากาวได้แบบไหนทากาวไม่ได้ระหว่างสองอันนี้นะ อ่าให้พี่น้องลองตอบดูซิคิดในใจไว้นะครับ ประเก็นสองแบบนี้นะครับแบบหนึ่งพ่นสีมาแบบหนึ่งไม่พ่นสีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแบบที่พ่นสีมานะครับแน่นอนนะครับแบบที่พ่นสีมาทำไมเขาถึงต้องเคลือบสีมาแบบนี้ นะประเก็นเหล็กที่เคลือบสีมาให้พี่น้องรับรู้ได้เลยนะครับว่าประเก็นแบบนี้ไม่ต้องทากาวนะครับทำไมถึงว่าไม่ต้องทากาวทำไมถึงต้องบอกแบบนั้นมันมีเหตุผลอะไรนะฟังดีๆการที่เราเอากาวมาทานะการที่เราเอากาวมาทารู้ไหมว่าเวลาเราขันบีบเข้าไปมันก็จะรีดกาวออกด้านนอกอยู่ดีนะครับถ้าหากว่าพื้นผิวของเราเรียบสม่ำเสมอยังไงมันก็ต้องรีดกาวออกด้านนอกอยู่แล้วนะครับดังนั้นกาวไม่มีประโยชน์ละทีนี้นะครับ ถ้าเป็นสีล่ะสีที่เขาพ่นมานะครับมันทำหน้าที่แทนกาวอยู่แล้วนะครับน้อง เอฟ ซี สีมันยืดหยุ่นนะครับสีมันมีความหนาที่เขาพ่นมานะครับทดแทนกาวนะครับต่อให้ท่านขันบีบลงไปแค่ไหนสีมันก็ไม่รีดออกไปทางด้านนอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นนะครับประเก็นเหล็กที่เขาพ่นสีมาไม่ต้องทากาวนะครับอ่าอันนี้เป็นแนวทางนะใครอยากจะทาก็ทาไปแต่ทีนี้การที่ท่านเอากาวมาทาแบบนี้นะครับประสบการณ์ของแต่ละคนเจอมาไม่เหมือนกันบางคนเจอแล้วเก็บเงียบนะครับแต่ของผมผมไม่ได้เก็บเงียบนะสำหรับประเก็นพวกนี้นะครับ ประเก็นนะครับพวกนี้นะครับก็ต้องบอกตามตรงเลยนะว่าสีที่เขาพ่นมานะครับถ้าหากว่าเราเอากาวไปทานะครับกาวนะครับอาจจะมีสารเคมีบางอย่างเร่งให้มันแห้งนะอ่าอาจจะใช้คำว่าทินเนอร์ก็เป็นไปได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี และนะครับแลกเกอร์หรือว่าทินเนอร์ที่ผสมสีมาที่เขาพ่นลงไปนะครับ ทินเนอร์แลกเกอร์นะครับทั้งสองส่วนนี้นะครับมันทะเลาะกันนะครับพอมันทะเลาะกันมันเป็นยังไงนะครับสีลอกสีพองสีแตกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเคยเจอแต่เก็บเงียบนะครับนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเอากาวทาลงไปปั๊บสีมันพองและสีมันลอกแล้วท่านไปขันบีบปั๊บมันรีดทั้งกาวรีดทั้งสีออกตรงนี้เกิดเป็นช่องว่างนะครับเกิดเป็นช่องว่างนะครับสีแตกนะครับกำลังอัดรั่วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ฝากไว้ให้คิดเป็นแนวทางนะครับพี่น้องนะทีนี้นะครับ อ่าประเก็นแบบนี้นะประเก็นแบบนี้นะครับเราสามารถเอากาวมาทาได้เลยนะถ้าใครอยากทากาวทาได้เลยนะเพราะว่ามันไม่มีสีไม่มีอะไรเคลือบมาให้ท่านอยู่แล้วนะครับพี่น้องนะ แต่นะครับจริงๆแล้วถ้าพื้นผิวมันเรียบก็ไม่จำเป็นต้องทากาวนะครับทุกท่านนะอ่าอันนี้นะครับก็เป็นแนวทางมาให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ถ้าหากว่ามีพี่น้องถามมานะครับก็เห็นคำถามถามเข้ามาอยู่ผมลงคลิปสั้นไปนะ เอาสเปรย์มาพ่นให้เป็นสีดำแบบนี้ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้นะครับให้เอาเป็นสเปรย์ทนความร้อนสูงนะครับสเปรย์ทนความร้อนสูงนะหรือสเปรย์คล้ายๆกับว่า อ่ารองพื้นกันสนิมพวกนี้มันจะเกาะดีกว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็ให้นะครับพี่น้องนะครับ อ่าเอาสเปรย์ที่มีเกรดสักนิดหนึ่งมาพ่นนะครับแต่อย่าพ่นซ้ำหลายรอบนะพ่นซ้ำหลายรอบเดี๋ยวสีแตกสีพองอีกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งนะครับสูตรการพ่นสีนี้นะครับสำนักแต่งหลายๆสำนักนะครับเขาก็ใช้สูตรนี้กันอยู่นะครับทุกท่านนะเอาละนะครับแต่ถ้าเป็นประเก็นนะครับแต่ถ้าเป็นประเก็นที่เขาพ่นสีมาแล้ว ท่านอย่าเอาสีไปพ่นซ้ำนะ อ่านะครับต้องเข้าใจนะว่าสเปรย์แลกเกอร์หรือทินเนอร์หรือสารเคมีที่ผสมมาในสีมันจะตีกันเองนะครับมันจะทำให้นะครับอ่าสีมันลอกสีมันล่อนสีมันแตกนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดังนั้นถ้าเขาพ่นสีมาแล้วอย่าไปพ่นซ้ำนะครับสีมันจะลอกทีนี้นะครับก็จะมีนะครับคำถามถามเข้ามาอีกว่าประเก็นใส่ด้านไหนนะถ้าเป็นรถสองจังหวะโอเคนะครับถ้าเป็นรถสองจังหวะท่านก็เอาหน้านูนออกมาข้างนอกนะเอาหน้านูนออกมาข้างนอกนะครับนี่นี่นี่ดูตรงขอบเนี่ยนะตรงขอบตรงกลางเนี่ยเอาหน้านูนออกมาทางด้านนอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่รุ่นเหมือนกันแหละนะครับเขาอาจจะปั๊มมาผิดพลาดก็ได้อย่างเช่นตัวนี้นะครับเอาด้านเอาด้านเอาด้านนูนเข้าในเอาด้านเรียบออกนอกนะครับเห็นไหมนะครับประเก็นมันจะไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องนะอ่าประเก็นสองตัวเนี้ยท่านดูดีๆเลยนะ เนี่ยเวลาเราใส่เราใส่ด้านนี้อยู่แล้ว นะครับ อ่าเราใส่ด้านนี้นะ เนี่ย นะครับ นี่ตรงนี้ขึ้นบนอยู่แล้วนะมันก็จะเอาเป็นด้านอ่าด้านเนี้ย นะครับด้านนี้ออกนอกนะครับด้านนี้ออกนอกนะ สังเกตดูดีๆนะครับเพราะว่าประเก็นแต่ละยี่ห้อมันก็ปั๊มมาไม่เหมือนกันหรอกนะครับทุกท่านนะดังนั้นนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับถ้า เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับถ้าเป็นรถสองจังหวะโอเคมันก็จะใส่ลงไปได้ทั้งสองด้านนั่นแหละแต่ถ้าเป็นรถสองจังหวะก็ผมถ้าเป็นผมนะผมเอาหน้าคว่ำเข้านะ อ่านะครับ ทีนี้นะครับถ้าเป็นประเก็นแบบนี้ท่านใส่ผิดมันใส่ไม่ได้หรอกนะครับทุกท่านนะลำดับต่อไปนะครับเราไปพูดถึงเรื่องของ อ่า ประเก็นทองแดงนะครับประเก็นฝาสูบชนิดทองแดงนะครับที่เป็นทองแดงนะ ต้องทากาวไหมคำตอบก็คือไม่ต้องทานะครับพี่น้องแต่เทคนิคการใช้ประเก็นทองแดงก็คือให้ท่านเอาไปเผาไฟก่อนนะ ส่วนเทคนิคการประกอบนะครับหลังจากเราเผาไฟแล้วนะเราจะประกอบเลยก็ได้ก็แล้วแต่เทคนิคของอาจารย์ช่างแต่ละท่านแต่ถ้าเป็นผมผมจะปล่อยให้มันเย็นก่อนนะครับแล้วผมจะทำความสะอาดทำความสะอาดขี้เขม่าออกก่อนนะครับทุกท่านแล้วผมค่อยทำการประกอบทีหลังนะครับนั่นก็เป็นอีกสูตรหนึ่งอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ สำหรับประเก็นกาไฟนะครับประเก็นกาไฟหรือว่าประเก็นไฟเบอร์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะที่เป็นหนาๆนะ นะครับ ให้เอานะครับ น้ำมันเครื่องหรือว่าจระบีชโลมก็พอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดูเหมือนว่าเขาจะชโลมกาวมาให้เราแล้วนะครับเราใช้ความชื้นเข้าไปนะครับละลายกาวแล้วก็ทำการประกอบได้เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดังนั้นนะครับการที่เรานะครับจะเลือกใช้ประเก็นเราก็ต้องรู้หลายๆอย่างทริคเล็กๆน้อยๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องนะไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วนึกอยากจะทากาวก็ทาทากาวลงไปเกิดสีมันแตกสีมันร่อนทำยังไงนะครับอ่าถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วอยากจะพ่นสเปรย์นะครับถ้าเป็นแผ่นเหล็กธรรมดาสังกะสีธรรมดาแบบนี้ท่านก็พ่นได้ทากาวได้แต่ถ้าเขาพ่นสีมาแล้วท่านไปพ่นซ้ำเอา แลกเกอร์มันไม่ถูกกันอีกสีแตกนะครับสีลอกสีร่อนอีกก็มีปัญหาตามหลังมาอีกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาแนวทางนี้ไปพิจารณาก็แล้วกันนะครับใครจะทำอย่างไรก็แล้วแต่สูตรของแต่ละท่านก็แล้วกันแต่ผมก็แนะนำในสไตล์ในมุมมองของผมเพียงแค่นี้ครับอ่าก็ให้พี่น้องนำเอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ